สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องตามไปเรียน วันนี้นะคะจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในยุโรปมาในสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือเมืองแซร์มัท เมืองแซร์มัทมีความสวยงามอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
เมืองแซร์มัท เมืองแซร์มัทมีจุดแลนด์มาร์คคือเทือกเขาแมทเทอร์ฮาร์น และเทือกเขาแมทเทอร์ฮาร์นยังเป็นตราโลโก้ของช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่งอีกด้วย เมืองแซร์มัทนั้นเป็นหมู่บ้านชนบทในเทือกเขาแอลป์ทางตอนใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ติดกับประเทศอิตาลี นักปีนเขาไม่ควรพลาดการชมธารน้ำแข็งแมทเทอร์ฮาร์นกลาเซียพาราไดซ์ และมีเคเบิลจุดชมวิวที่สูงที่สุดในยุโรป คือจุดชมวิวกอร์เนอร์กราต ในฤดูร้อนจะได้สัมผัสธรรมชาติอันน่าหลงใหลในแซร์มัท อาหารที่แสนอร่อยพร้อมกับชมวิวของเมืองแซร์มัท ในฤดูหนาวมีนักปีนเขามากมายและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมธรรมชาติในเมืองแซร์มัทมากมาย จากชื่อเสียงของเมืองแซร์มัทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักกีฬาผาดโผนที่อยากมาท้าทายการปีนเขา กระเช้าลอยฟ้าคลายมัทเทอร์ฮอร์นที่ให้คนขึ้นสามารถไปลงที่ประเทศอิตาลีได้ เมืองแซร์มัทนั้นเป็นเมืองที่ต้องเดินทางด้วยรถไฟเพราะเมืองนี้ไม่ให้รถเข้าไป มีแนวคิดเมืองสีเขียวปลอดเครื่องยนต์
หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ